สวัสดีเพื่อนๆชาวตระกูลหลัวทุกท่าน วันนี้เราก็จะมาต่อกันในนิยายพ่อบ้านราชาปีศาจจั่วฟาน กับภาคสงครามโลกครั้งที่1ตอนที่ 991 ฉบับรีอัปโหลด ก็ก่อนอื่นเช่นเคยครับต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจรวมไปถึงเพื่อนๆที่สนับสนุนเราผ่านช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็น ทรูมันนี่ หรือว่าช่องทางธนาคาร ไม่เป็นการเสียเวลานะครับวันนี้เราไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า หลังจากที่พระเอกของเรานั้นสามารถเอาชีวิตรอดจากราชาดาบสร้างกวนเฟยหยุนมาได้ภายใต้การได้รับบาดเจ็บสาหัสของกูซานตงเขาจึงไม่มีทางเลือกอื่นและได้ใช้ช่องทางส่งสินค้าของหอการค้าไฮชวนเพื่อกลับมายังทวีปซีโจหลังจากที่กลับมายังซีโจและได้ผลสรุปจากเหล่าผู้อาวุโสไม่ว่าจะเป็นบรรพบุรุษมังกรผู้เป็นหนึ่งในห้าสัตว์ศักดิ์สิทธิ์หรือว่าจะเป็นคุณเพิงเองก็ตามทุกคนนั้นต่างลงเสียงและเป็นความเห็นเดียวกันว่ามีแต่เพียงหนึ่งในห้าสัตว์ศักดิ์สิทธิ์เป่าผนึกสวรรค์เฟิงเทียนอ่าวเท่านั้นที่จะสามารถช่วยเหลือชีวิตช่วยยื้อชีวิตหรือช่วยรักษากูซานตงได้ในครั้งนี้ก็จัวฟานของเราจึงไม่มีทางเลือกอื่นออกเดินทางมายังทวีปจงโจตัวทีครับออกเดินทางมาถึงยังทวีปเปยโจเป็นที่เรียบร้อยแล้วภายใต้การเดินทางนี้จากการที่เขานั้นได้ประสบพบเจอกับปายลียู่หยูก่อนหน้านี้เขาได้อ้างตัวว่าตนเองนั้นมาจากภูเขาเทียนโม่จะมีผู้ใดเล่าที่อาจหาญและอยากลองดีกับชื่อของสถานที่ที่เป็น ที่น่าหวาดหวั่นทั่วทั้งโลกใบนี้ ในเวลานี้นั้นหลายต่อหลายคนนะครับต่างก็หวาดหวั่นกับชื่อเสียงของภูเขาเทียนโม่แม้กระทั่งไปลียู่เทียนเองเขานั้นที่ต้องการตรวจสอบและอยากรู้ว่าภูเขาเทียนโม่นี้นั้นมันคือของจริงหรือไม่จึงได้ให้ไปลียู่หยูคอยติดตามจัวฟาน ทว่าอย่างไรก็ตามนะครับภายใต้การที่จัวฟานของเรานั้นเป็นจอมวางแผนเขานั้นก็ได้สลัดและก็ได้ เอาตัวรอดจากไปลียู่หยูมาได้ในเวลานี้เขายังคงเดินทางและผ่านด่านตรวจครั้งแล้วครั้งเล่าเขาที่ปลอมตัวมาเป็นผู้คนจาก เขาที่ปลอมตัวมากับผู้คนจากกองคาราวานตระกูลเชียนใช่แล้วครับเชียนฟานหรือว่าจัวฟานของเราในวันนี้นั้นบัดนี้ก็ได้ออกเดินทางมายังสถานที่ต่อไปซึ่งในเวลานี้นะครับทุกคนที่ได้นั่งอยู่บนรถม้า ในเวลานี้จู่ๆพวกเขาก็สัมผัสได้ถึงพลังอันแข็งแกร่งเป็นเหตุและผลทำให้ทุกคนนั้นต้องหยุดชะงักลงในทันใด คนขับเกวียนเองก็อดไม่ได้ที่จะ ต้องตกตะลึงในเวลานี้หลังจากที่รถหยุดสนิทมียามคนหนึ่งเปิดม่านและรีบมองออกไปดวงตาของเขาก็รีลงและบอกกับจัวฟานของเราในทันทีว่า นายท่านข้างนอกดูเหมือนว่าแต่ว่าจัวฟานของเรานั้นพูดขึ้นในทันทีว่า ดูเหมือนว่ามาแล้วสินะฮ่าฮ่าฮ่าราวกับว่าเขารู้อยู่แล้วนะครับจัวฟานของเรายิ้มออกมาด้วยความเจ้าเล่ห์เขานั้นดูเหมือนจะรู้อะไรบางอย่างและไม่มีทีท่าที่หวาดกลัวเลยแม้แต่น้อย ในเวลานี้จั่วฟานก็ได้เปิดม่านและค่อยๆก้าวลงมาจากรถหมา เมื่อเห็นว่ามีชายชราผู้หนึ่งยืนอยู่ข้างหน้า จากนั้น ถัดจากคนนี้ไปก็จะเป็นเหล่าคนมากกว่า10ที่ยังคงยืนอยู่อย่างสงบเสงี่ยมเจียมตัวอยู่ด้านหลังเขา คิ้วของเขานะครับ มีรอยย่นเล็กน้อย ยามคนหนึ่งก็ได้พูดขึ้นในทันทีว่า นายท่านพวกเขาเป็นใครงั้นเหรอและต้องการอะไร จั่วฟานของเราก็ไม่รอช้าตอบไปในทันทีว่า คนพวกนี้นั้นกำลังรอคอยเพื่อที่จะประสบพบเจอกับข้าอยู่ จั่วฟานเองก็ได้ดึงเซียวเอ้อนะครับ และจูงมือเดินไปยังทิศทางของชายชรา ในเวลานี้นั้น แสงอันวิจิตรก็ได้ฉายแวววับออกมาจากดวงตาของเขา และพูดขึ้นในทันทีว่า ในที่สุดชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกไปลียู่เถียนบุรุษไร้พ่ายอันดับหนึ่งเราก็จะได้พบกันเสียที อดไม่ได้ที่จะตกตะลึงนะครับ พวกเขาประหลาดใจและดูเหลือเชื่อ ชายที่ได้ชื่อว่าแข็งแกร่งที่สุดใน5ทวีป บุรุษไร้พ่ายอันดับหนึ่งเจียนซุนผู้อยู่ยงคงกระพันงั้นเหรอตระกูลไปลีมาทำอะไรที่นี่ มันหมายความว่ายังไง การที่เขามาหยุดเรา ทุกคนนั้นต่างก็มีแต่ความประหลาดใจนะครับ และรู้สึกไม่เชื่อกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทว่าจั่วฟานนั้นยังคงอดไม่ได้ที่จะหัวเราะ และชี้ไปยังเหล่าชายชราและพรรคพวกของพวกเขา และจากนั้นจั่วฟานก็พูดขึ้นในทันทีว่า สิ่งที่ยืนยันนั่นก็คือ กลุ่มคนเหล่านั้นลองดูที่ชายชราสิ ก่อนหน้านี้นั้นพลังของราชาดาบไปลียู่หยูที่ได้เข้าต่อสู้กับผู้คนจากนิกายไหหยาง ใช่แล้ว ด้วยพลังที่ครอบคลุมท้องฟ้านี้ ถ้าพวกเจ้าสังเกตดู จะเห็นว่าพลังที่ควบคุมท้องฟ้านั้น มันไม่ได้ปรากฏอยู่แถวนั้น แล้วในโลกใบนี้ คนที่จะมีพลังเหนือราชาดาบได้นั้น มีอยู่แค่คนเดียว ใช่แล้ว ชื่อของเขาคือไปลียู่เทียน เมื่อได้ยินเช่นนั้นนะครับ ภายใต้การยืนยันของจั่วฟาน ทุกคนนั้นก็ตกตะลึง บานาไปลียู่เทียนคนนั้นเขามาทำอะไรที่นี่ จั่วฟานของเรานะครับ ยังคงอดไม่ได้ที่จะหัวเราะ เขายังคงจูงมือ ลูกสาวตัวน้อยของเขาเดินไปข้างหน้า เดินไปยังทิศทางของไปลียู่เทียนท่ามกลางสายตาที่ประหลาดใจของทุกๆคน เขานั้นดูสงบและเป็นธรรมชาติเป็นอย่างมาก ไปลียู่เทียนเองก็มองเขาอย่างมั่นคงและไม่พูดอะไรสักคำเพียงเพื่อที่จะรอพบกับจั่วฟาน อย่างไรก็ตามนะครับ จู่ๆในเวลานี้นั้นก็ปรากฏเงาหนึ่งพุ่งออกมาจาก ท่ามกลางฝูงชนที่อยู่ด้านหลังไปลียู่เถียน มีร่างของชายคนหนึ่งพุ่งมาและปลดปล่อยจิตสังหารเข้าจู่โจมจั่วฟาน เอาละสิครับ ชายคนนี้นั้นพุ่งมาด้วยสุดกำลัง เขานั้นปลดปล่อยคลื่นพลังที่รุนแรงออกมา จากนั้นก็ได้ใช้วิชาของตน ศิลปะการต่อสู้ขั้นสูงส่วนเจีย ดาบผ่าฟ้า ผู้มาเยือนนั้นคือเด็กชาย ชายหนุ่มที่หล่อเหลาและมีพลังอยู่ในขั้น Soul Fusion หรือว่าหลอมวิญญาณระดับที่ 6 เขามีสายตาที่แน่วแน่ บวกกับพลังโมเมนตัมที่ทรงพลัง แรงผลักดันที่แข็งแกร่ง บอกได้เลยว่าเขาใช้ศิลปะการต่อสู้ของตระกูลไปลีที่เขาภาคภูมิใจที่สุด และหมายมั่นที่จะยังเชิงโจมตีจัวฟานด้วยการเคลื่อนไหวนี้ เป้าหมายคือจัวฟานผู้ที่อยู่ในขั้นเทพศาสตร์ซอง ขั้นที่ 3 นั่นเอง เมื่อเห็นฉากนี้นะครับ ผู้คนในคาราวานนั้นต่างก็ประหลาดใจและตะโกนออกมาด้วยความเป็นห่วง นายท่าน แต่ทว่าในฝั่งของปายลียู่เทียนและคนอื่นๆกลับดูสงบมาก พวกเขานั้นยังคงยืนดูอย่างเงียบๆ ทั้งหมดนี้ไม่มีใครที่จะห้ามหรือว่าขยับเขยื้อนใด ๆ เลยแม้แต่น้อย ดูเหมือนว่าผู้คนจากตระกูลไปลีนั้นอาจจะไร้ยางอายที่กล้ารังแกผู้คนที่อ่อนแอกว่าตัวเองเช่นนี้ ในเวลานี้นะครับ หากสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมันคือครอบครัวธรรมดา การที่ผู้ที่อยู่ในขั้นระดับ Soul Fusion หรือหลอมวิญญาณ เข้าต่อสู้และปะทะเข้ากับคนที่อยู่ในเทพศาสตร์สองอย่างที่เรารู้กัน ผลลัพธ์นั้นมันก็ง่ายได้ แต่ในเวลานี้นั้นพวกเขามีรากฐานมาจากตระกูลที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ภายใต้ตระกูลอันดับหนึ่งกับทำสิ่งที่น่าอับอายต่อหน้าผู้คนมากมายเช่นนี้ แน่นอนครับ จากนั้นมีเพียงแค่ไปลียู่เทียนเขาจากนั้น คำตอบมีเพียงแค่คำตอบเดียว มันไม่ใช่สิ่งอื่น มันก็คือการที่ไปลียู่เทียนนั้นต้องการที่จะหยั่งเชิงสาวกของภูเขาเทียนโม่อย่างจัวฟานนั่นเอง เขาอยากรู้ว่าแท้ที่สุดแล้ว จัวฟานจะสามารถรับมือกับการโจมตีนี้ได้หรือไม่ หากสาวกมีพลังและสามารถเอาชนะเจ้าชาย ซึ่งเจ้าชายไปลีจิงเตียนนั้นก็เป็นสาวกรุ่นเยาว์ที่แข็งแกร่งที่สุดในทวีปจงโจ ด้วยความสามารถนี้หากจัวฟานสามารถรับมือเขาได้ ก็โดยปริยาย ผู้คนที่เป็นผู้นำระดับสูงรวมไปถึงอาจารย์ของพวกเขาที่อยู่ในหุบเขาเทียนโม่นั้น ก็จะมีความสามารถและมีพลังพอที่จะเป็นคู่ต่อสู้ให้เขาได้นั่นเอง นี่คือสิ่งที่ไปลียู่เทียนนั้นอยากหยั่งเชิง เขานั้นต้องการการันตีและต้องการความมั่นใจว่า สาวกของภูเขาเทียนโม่กับข่าวลือนั้นมันไม่ใช่เรื่องเท็จไอ้ตำนานที่น่าสะพรึงกลัวนั่น อย่างไรก็ตามนะครับ ในเวลานี้จัวฟานของเราไม่มีทีท่าว่าจะหลบหนีเลยแม้แต่น้อย เขานั้นหาได้หวาดเกรงไม่ ท้ายสุดแล้วจัวฟานทำตัวเหมือนกับคนหูหนวก มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ เนื่องจากตัวตนของพลังนั้นเขาคือคนที่แข็งแกร่ง เขาเองนะครับไปดียู่เถียนเมื่อเห็นว่าจัวฟานไม่มีการขยับเขยื้อนใดๆก็รู้สึกแปลกใจเล็กน้อย เนื่องจากจัวฟานที่แอบอ้างตัวว่าเป็นคนจากภูเขาเทียนโม่ที่ยิ่งใหญ่นั้น การที่จัวฟานประกาศตนเช่นนี้ แล้วเขาจับได้ว่าจัวฟานนั้นไม่ใช่ของปลอม แล้วจับได้ว่าจั่วฟานนั้นไม่ใช่ของจริง สิ่งที่เขากล่าวอ้างนั้นมันคือเรื่องการข่มขู่ สำหรับการที่แสวงหาชื่อเสียงมันเท่ากับการหลอกลวงเขาทางอ้อมแน่นอนครับมันผู้นั้นสมควรตาย เช่นนั้นแล้วนะครับในเวลานี้ผู้คนจากตระกูลไปลีคนอื่นๆทุกคนจึงไม่กล้าขยับเขยื้อนเนื่องจากรอผลทดสอบจากการโจมตีของไปลีจิงเตียนในครั้งนี้นั่นเองจั่วฟานของเรานะครับรู้เรื่องนี้อยู่ ใน จั่วฟานของเรานั้นเขารู้เรื่องนี้อยู่เต็มอกแน่นอนครับตอนนี้เขาไม่ได้ขยับเขยื้อนมีเพียงแค่รอยยิ้มที่มุมปากของเขาไม่สนใจเลยแม้แต่น้อยและในเวลานี้นั้นเขายังมีท่าทีที่ปกติเขายังเดินไปอย่างมีความสุขเหมือนกับว่ามันนั้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นตรงหน้าในที่สุดในเวลานี้พลังดาบที่ทรงพลังปราณดาบดัชนีของไปลีจิงเตียนก็พุ่งมาอยู่ที่กลางหน้าผากกลางคิ้วของจั่วฟานเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อเห็นว่าจั่วฟานยังคงยิ้มและปฏิเสธที่จะตอบสนองใดๆราวกับว่าเขาไม่มีเวลาที่จะตอบสนองต่อการโจมตีที่รวดเร็วเช่นนี้งั้นเหรอเมื่อเห็นสิ่งนี้นะครับไปลียู่เทียนนั้นอดไม่ได้ที่จะขยับเขยื้อนเล็กน้อยมีร่องรอยของความผิดหวังปรากฏขึ้นในส่วนลึกของดวงตาเขาเฮ้อดูเหมือนว่าภูเขาเทียนโม่ในตำนานมันก็คงจะเป็นแค่เรื่องเล่าเนื่องจากลูกศิษย์และสาวก มันนั้นกลับเปรียบประดุจดังผู้ฝึกหัดทั่วไปตายซะอย่างไรก็ตามนะครับในเวลานี้จู่ๆก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย เมื่อต้องเผชิญหน้ากับคมดาบที่หา ชายหนุ่มที่ได้ใช้ศิลปะการต่อสู้ขั้นสูงส่วนเจียตัดฟ้าผ่าสวรรค์เมื่อต้องเผชิญกับดาบที่หาที่เปรียบไม่ได้นี้นั้นจั่วฟานของเราเขายังคงไม่ได้ขยับเขยื้อนเลยแม้แต่น้อยแต่ตอนนี้คนรอบตัวจั่วฟานก็ได้มีสิ่งหนึ่งที่ขยับขึ้นในชั่วพริบตาฟุฟ ภูเขาเทียนโม่ศิลปะการต่อสู้ขั้นต่ำส่วนเจีย กงเล็บอัศนีบาท ตูมจู่ๆนะครับเสียงเล็กๆของเด็กคนหนึ่งก็ได้ดังขึ้นและแล้วเจ้าชายไปลีจิงเตียนนั้น เขาที่กำลังโจมตีไปยังทิศทางของจั่วฟานต้องรับเข้ากับขงเล็บที่รุนแรงที่มาพร้อมกับสายฟ้าสีม่วงที่น่าสะพรึงกลัวนี้นั้นเป็นเหตุและผลทำให้เขาสูญเสียการควบคุมและดาบดัชนีของตัวเองนั้นก็ได้ผ่านหน้าจั่วฟานไปโดยที่พลาดเป้า จากนั้นก่อนที่เขาจะได้โต้ตอบ ในเวลานี้นั้นเสี่ยวเอ้อไม่รอช้าขวาข้อมือของเขาและก็พลิกเขา ในเวลานี้เขาหมุนไปในอากาศ3ตลบจากนั้นเขาก็ล้มลงกับพื้นกระแทก ลงกับพื้นอย่างรุนแรงเมื่อฟันฟุ้งกระจายสิ่งที่ทุกคนเห็นนะครับทุกคนต่างก็อดประหลาดใจไม่ได้บ้านา ไม่เพียงแต่ผู้คุ้มกันกองคาราวานเท่านั้นที่แปลกใจไปลียู่เทียนเองยังคงตกตะลึงในขณะนี้เจ้าชายอันดับหนึ่ง องค์รัชทายาทอันดับหนึ่งเจ้าชายแห่งจักรวรรดิดาราดาบไปลีจิงเตียน สาวกรุ่นเยาว์ที่แข็งแกร่งที่สุดในทวีปจงโจวเขากำลังถูกเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่มาจากภูเขาเทียนโม่เล่นงานงั้นเหรอ เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆที่อายุไม่เกิน 5-6 ขวบ นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน ในเวลานี้นะครับ ในฝั่งของเสี่ยวเอ้อของเรายังคงไม่ได้ปลดปล่อยมือ เขานั้นยังคงใช้กรงเล็บที่รุนแรงของตัวเองเจาะเข้าไปในร่างกายของเจ้าชายไปลีจิงเทียน บัดนี้นั้นภายใต้สายฟ้าที่โจมตีเข้าไปทำให้ไปลีจิงเทียนนั้นเป็นอัมพาตไปทั้งตัว แม้แต่พลังวิญญาณก็ไม่สามารถขยับเขยื้อนได้ เป็นเหตุและผลทำให้เขานั้นหวาดกลัวและรู้สึกเจ็บปวด และสูญเสียความสามารถในการต่อสู้อีกครั้ง เมื่อมองไปที่ภาพเบื้องหน้าของทุกคน ทุกคนนั้นต่างก็ตกตะลึง เจียนซุนผู้ไร้พ่ายนั้น ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความประหลาดใจ เขาที่มักจะมีความอวดดีอยู่เสมอ ในเวลานี้นั้นได้เกิดคำถามมากมายขึ้นในใจ แม้แต่ความแข็งแกร่งของเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ ต่อหน้า แม้แต่ความแข็งแกร่งของเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ เธออายุเพียง6 ขวบ ในวัยนี้เธอสามารถเอาชนะผู้ที่อยู่ในขั้นหลอมวิญญาณได้แล้วงั้นเหรอ นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน ครอบครัวอันดับหนึ่งอย่างตระกูลไปดีนั้น ไม่นึกเลยว่าจะประสบพบเจอกับอาชญะเช่นนี้ ประมาณว่าในอดีตนั้นเด็กที่ไม่หย่านมของพวกเขายังคงเข้มงวดกับผู้คนในตระกูล อย่างน้อยๆทุกคนต้องถึงขั้นกระดูกเหล็ก ส่วนคนที่โดดเด่นดีหน่อยก็ต้องไปถึงขั้นสวรรค์ แต่วันนี้นั้น ต่อหน้าปรมาจารย์ที่อยู่ในขั้นหลอมวิญญาณ มีเด็กคนหนึ่งที่สามารถจัดการเขาได้ในชั่วพริบตา นี่มันผิดปกติเกินไป ภูเขาเทียนโม่นี้มันยากที่จะยังถึงจริงๆ นี่คือครอบครัวที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ไอชื่อของครอบครัวที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกอย่างตระกูลไปหลี่ มันนั้นไร้ความหมายเทียบกับสาวน้อยจากภูเขาเทียนโม่ในวันนี้ ไม่ต่างอะไรจากมดกับตัวตุ่น ชั่วขณะหนึ่งนะครับ ดวงตาของไปลียู่เทียนนั้นแสดงความสับสน เป็นอีกครั้งในรอบหลายพันปีที่เขานั้นรู้สึกเป็นกังวล และได้เกิดคำถามขึ้นในหัวใจจากก้นบึ้ง โลกใบนี้ช่างกว้างใหญ่ ข้าไม่รู้แล้วว่าตัวเองนั้นจะอยู่ยงคงกระพันเหมือนที่เขาร่ำลือกันหรือไม่ เสียงกรีดร้องดังมา จนทำให้ผู้คนนั้นต่างแปลกใจภายใต้พลังที่ยิ่งใหญ่ของสายฟ้าสีม่วงอันประหลาด บัดนี้เจ้าชายอดทนไม่ได้อีกต่อไป เขาก็ร้องออกมาด้วยความโหยหวน ก่อนหน้านี้นั้นเขายังคงกัดฟันและอดทนเพื่อที่จะไม่ทำให้บรรพบุรุษของตัวเองนั้นต้องเสียหน้า และแน่นอนหากบรรพบุรุษของเขาเห็นว่าตัวเองไม่อดทนและแสดงความขี้ขลาด เขาคงจะถูกบรรพบุรุษลงโทษและโกรธหนักมาก เช่นนั้นแล้วเขาจึงไม่อยากสูญเสียมันทว่าอย่างไรก็ตามนะครับภายใต้พลังที่อยู่เหนือล้ำของสายฟ้าสีม่วงนี้นั้น แม้ว่าเขาพยายามที่จะขัดขืนและทำทุกวิถีทางแล้วแต่มันก็ไร้ความหมาย ยิ่งเฉพาะตอนที่สายฟ้าโจมตีเข้าร่างกายโดยตรงความเจ็บปวดนั้นมันรุนแรงกว่าสายฟ้าทั่วไปถึงหลายร้อยเท่า ดังนั้นไม่นานนักนะครับเขาก็ร้องตะโกนออกมาด้วยความโหยหวนทุกคนในตระกูลไปลีเมื่อเห็นเช่นนี้ได้แต่คิ้วสั่นเทาพวกเขานั้นขยับมือเล็กน้อยแต่ราชาดาบคนอื่นๆไม่กล้าที่จะช่วยชายคนนี้เนื่องจากใครก็ตามที่ไม่ได้รับอนุญาตจากบรรพบุรุษของพวกเขา พวกเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะขยับได้แม้แต่ก้าวเดียว ตัดภาพมาที่ในฝั่งของเซียวเออร์นางนั้นก็ได้เคาะไปที่หัวของเจ้าชายไปลีจิงเทียนนะครับและพูดขึ้นในทันทีว่า ลองกล้าแตะต้องพ่อข้าสิเดี๋ยวข้านั้นจะให้เจ้าได้ลิ้มรสกับความขมขื่นเอง <laughs> ด้วยเหตุนี้นะครับในฝั่งของเซียวเอ้อนางจึงได้ปลดปล่อยพลังออกมาเพิ่มขึ้นถึง3เท่าพร้อมที่จะลงดาบจัดการกับองค์ชายคนนี้แล้ว เซียวเอ้อ ในเวลานี้นะครับจัวฟานเหลือบมองและพูดด้วยเสียงที่อ่อนโยนจากนั้นเขาก็พูดต่อในทันทีว่าปล่อยเขาไปซะ เซียวเอ้อของเราก็ไม่รอช้าหันไปยังทิศทางของจัวฟานและพยักหน้าเบาๆ เหตุใดกันจู่ๆก็โทษทีครับ ในเวลานี้หลังจากได้ยินคำสั่งของจัวฟานนางก็ยอมปล่อยชายคนนั้นไปและก็โค้งคำนับจากนั้นพูดขึ้นในทันทีว่ารับทราบกับท่านพ่อ ในเวลานี้นะครับจากนั้นในฝั่งของเซียวเอ้อก็เดินมายังทิศทางของจัวฟานอีกครั้งเจ้าชายที่ลอบโจมตีไม่สำเร็จเขายังคงได้รับผลกระทบจากการโจมตีของเซียวเอ้อเป็นอย่างมากและยังคงเจ็บปวดครั้นที่เขาพยายามลุกขึ้นเพื่อที่จะกลับไปยังฝั่งของตนเองก็ยังคงลุกไม่ได้ และสะดุดครั้งแล้วครั้งเล่าล้มลงเหมือนกับหมาตกดินกินโคลน เป็นเหตุและผลทำให้เซียวเอ้ออดหัวเราะไม่ได้ไปลียู่เทียนนั้นรู้สึกมืดมนและเต็มไปด้วยความโมโห เขาสั่งให้ไปลียู่เลยผู้เป็น1ใน5 1ใน9ราชาดาบที่อยู่แห่งนี้นั้นรีบไปเก็บไอ้ขยะกลับมายังสถานที่ฝั่งตนเอง ในที่สุดวันนี้อัจฉริยะอย่างไปลีจิงเตียนนั้นก็ได้ พ่ายแพ้อย่างราบคาบให้กับเด็กผู้หญิงตัวน้อยในฝั่งของไปลียู่เทียนไม่รอช้าจ้องมองมาที่จัวฟานจากนั้นเขาก็กอดหมัดซึ่งบอกได้เลยว่ามันหาได้ยากยิ่งในรอบพันปีที่เขาจะ กอดหมัดโค้งคำนับใครสักคนก่อนเขานั้นได้กอดหมัดและพูดขึ้นในทันทีว่าข้าได้ยินชื่อเสียงของภูเขาเทียนโม่มานานแล้วทันทีที่ข้าเห็นกับตาในวันนี้สมควรแล้วที่จะได้รับชื่อเสียงแม้แต่เด็กสาวอายุ6หรือ7ขวบยังมีพละกำลังมากเช่นนี้โลกใบนี้ขุนเขาทะเล โลกล่านั้นช่างกว้างใหญ่เหลือเกิน ในเวลานี้นะครับจั่วฟานของเราไม่รอช้าตอบกลับไปในทันทีว่า ไม่หรอกผู้อาวุโสเจียนซุนผู้ไร้พ่ายท่านนั้นกล่าวชมเกินไปแล้วข้านั้นกลับประทับใจทักษะที่ไม่เหมือนใครของตระกูลไปหลีของท่านบอกได้เลยว่าการต่อสู้และทักษะที่หาได้ยากยิ่งนี้นั้นถ้าในเวลานั้นข้าไม่เคลื่อนไหวอย่างทันท่วงที ถ้าลูกสาวของข้านั้นไม่เคลื่อนไหวอย่างทันท่วงทีเกรงว่ามันนั้นจะ ทำให้เราตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากแต่ว่านะพูดจบนะครับก็หันไปยังทิศทางของเซียวเออร์และตะโกนด้วยความเย็นชาว่า เซียวเออร์การเคลื่อนไหวของเจ้าก่อนหน้านี้มันช้าเกินไป เดี๋ยวกลับไปพ่อ จะต้องฝึกเจ้าอย่างหนัก เมื่อเห็นเช่นนี้นะครับนางก็เม้มปาก หลังจากที่โดนจัวฟานตำหนิและได้ก้มหน้าลงอย่างช่วยไม่ได้และพูดขึ้นในทันทีว่าค่ะท่านพ่ออดไม่ได้ที่จะตกตะลึงนะครับไปดียู่เทียนนั้นหน้าสั่นกันเลยทีเดียวเขานั้นโมโหและบ้าคลั่งเป็นอย่างมากเขานั้นก็พยายามระงับความโกรธเนื่องจากครึ่งแรกของประโยคนั้นเห็นได้ชัดเลยว่าจัวฟานได้กล่าวยกย่องเคล็ดวิชาศิลปะการต่อสู้ขั้นสูงของตระกูลไปหลีแต่ในครึ่งหลังนั้นมันคือคำแซะอย่างไม่ต้องสงสัยพูดมาได้ยังไงว่าเด็กคนนี้เคลื่อนไหวช้าเกินไป มันนั้นไม่ต่างอะไรจากการที่เขานั้นกำลัง ยกย่องพวกเขาตัวของพวกเขาอย่างเปิดเผยและดูแคลนพวกเขาอย่างลับๆนั่นเองเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆที่สามารถจัดการการเคลื่อนไหวของ เจ้าชายจากตระกูลไปลีได้อย่างง่ายดายเจ้ายังกล้าบอกว่า นางช้าเกินไปงั้นเหรอให้กลับไปฝึกเพิ่มเนี่ยนะ นี่มันไม่ใช่การประชดประชันหรือการเสียดสีงั้นเหรอให้ตายเถอะในรอบพันปีมานี้ข้าทำแบบนี้กับผู้อื่นมานับไม่ถ้วนไม่คาดหวังเลยว่าวันนี้จะต้องประสบพบเจออะไรแบบนี้จิตใจหดหู่ไปชั่วขณะนะครับความโกรธนั้นก็ได้พุ่งพรวดออกมาแต่ท้ายสุดแล้วน่าเสียดายเหลือเกินที่เขานั้นไม่สามารถที่จะแสดงอาการฉุนเฉียวออกมาได้เนื่องจากเขานั้นไม่กล้าที่จะผีผามต่อหน้าตัวตนของจัวฟานการที่ยิ่งเห็นเซียวเออร์ของเราแข็งแกร่งมากขนาดนี้แค่เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆยังมากขนาดนี้แล้วจัวฟานผู้เป็นพ่อจะแข็งแกร่งขนาดไหนนั่นคือเหตุผลที่ทำให้ในฝั่งของไปลียู่เทียนไม่กล้าที่จะลงมือนั่นเอง ยิ่งไปกว่านั้นนะครับการที่เขานั้นหวั่นเกรงในพลังของจัวฟานชายหนุ่มผู้นี้นั้นอยากที่จะเข้าใจตอนแรกเขาคิดว่าจัวฟานนั้นมีดีแค่พลังด้านจิตวิญญาณแต่ไม่นึกเลยว่าในวันนี้เขายังคงสงบไม่หวั่นไหวและมีความเป็นธรรมชาติหรือว่าบางที ในความเป็นจริงแล้วชายคนนี้นั้นอาจจะไม่เกรงกลัวราชาดาบผู้ใดที่ยืนอยู่ตรงนี้หรือแม้แต่ชายชราก็ในที่นี้หมายถึงไปลียู่เทียนนะครับชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกเขานั้นมีความคิดว่าจัวฟานไม่กลัวราชาดาบหรือแม้แต่กลัวตัวเองเป็นเหตุและผลทำให้เขานั้นรู้สึกขนลุกกันเลยทีเดียวท้ายสุดแล้วภูเขาเทียนโม่มีความแข็งแกร่งแค่ไหนกันแน่ เด็กตัวเล็กทำได้ขนาดนี้ตัวใหญ่จะ น่าสะพรึงขนาดไหน บัดนี้นั้นเป็นครั้งแรกในรอบหลายพันปีนะครับ หน้าผากของไปดียู่เทียนนั้นก็ได้มีเหงื่อไหลเย็นออกมา มันนั้นเป็นครั้งแรกจริงๆ ใบหน้าของเขานั้นก็ มีท่าทีที่ขมขื่นเป็นอย่างมาก เอาละดูเหมือนว่าจัวฟานของเรานั้นนะครับจ้องมองไปที่ไปลียู่เทียน และเขานั้นมองไปอย่างลึกซึ้งจากนั้น เขาก็คิดในใจว่า เอาละดีเลย ดูเหมือนว่า หลังจากที่เห็นท่าทีที่ลังเลของไปลียู่เถียน เขาที่รู้สึกไม่มั่นใจไม่กล้าผีผาม บางที่ภูเขาเทียนโม่แห่งนี้นั้น อาจจะเป็นหลุมฝังศพเป็นสุสานของชายที่ได้ชื่อว่าแข็งแกร่งที่สุดในโลกก็เป็นได้ เอาล่ะสิครับจัวฟานของเราเมื่อเห็นเช่นนั้น การที่เห็นเขาลังเลดูเหมือนว่าแผนการข่มขู่การข่มขวัญในขั้นแรกนั้นมันจะได้ผล ดีเลย เรามาดำเนินแผนการต่อไป ก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับ กับตอนนี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ EP หน้ากับ 992 เนาะมาดูกันว่าต่อหน้าตัวตนของชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ย้ำนะครับนี่คือมนุษย์ที่เก่งที่สุดหรือว่าแข็งแกร่งที่สุดแล้ว ก็บัดนี้นั้น ใน 5 ทวีปหรือว่า 5 รัฐเนี่ยชายที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุด และก็เป็นบอสของ last boss ของภาคโลกมนุษย์ก็คือไปลียู่เถียนผู้นี้ ลองดูกันว่าจัวฟานจะสามารถเอาตัวรอดไปได้อย่างชิวๆหรือว่าจะมีเหตุการณ์ใดผกผันทำให้จัวฟานของเรานั้น ต้องจัดการกับไปลียู่เถียน หรือมีการปะทะกันหรือไม่นั้น ก็เดี๋ยวมาเอาใจช่วยในตอนหน้าเนาะวันนี้ผิดพลาดประการใดก็ขอไปไว้ณที่นี้ด้วยนะครับกับฉบับรีเมคอาจจะมีเนื้อหาตกหล่นหรือว่าผิดพลาดยังไงก็นั่นแหละครับ เดี๋ยวไว้ คอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวแก้ไขให้ EP หน้า วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกๆคนมาก ก็อย่างที่ได้ยินนะครับ มันเป็นเช้าแล้วเนาะ น่าจะได้ยินเสียงไก่ขันกัน ขอตัวครับ